มันไม่ใช่ว่าย่างปุ๊บได้ปั๊บมันไม่ใช่งั้นนะใจร้อนไม่ได้ไม่เหมือนข้าวแกงนี่ทำแต่ตักลาดตักลาดเนี้ยเนี่ยชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอะก็จะได้กินนานกล้วยแบบเนี้ยถ้าย่างไฟแรงนะมันจะไหม้หมดเลยไหม้แล้วกินไม่ได้ด้วย เมื่อก่อนแม่เราขายแม่เราขายกล้วยบอกว่าส่งน้องเรียนจนจบขายเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยสี่ห้าเตาตรงนี้เขาตั้งเป็นเตาเป็นแถวกลางร่มขายไงเราว่างๆอะช่วงโควิดอะนะไม่มีอะไรเราก็มาย่างกล้วยขายดีกว่ากล้วยมันง่ายไงคนมันก็อยากกินด้วยกล้วยน้ำว้าไงบางทีก็มีหักมุกเราก็ย่างทั้งเปลือกถ้ามีหักมุกอะนะต้องย่างอีกเตาหนึ่งต่างหากย่างอย่างนี้ไม่ได้แล้วไฟอะต้องทำให้มันดีทำให้มันเสมอกันถึงจะย่างได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้หมดก็มันมีอย่างชุบเกลือกับน้ำตาลแต่เอาธรรมชาติมันก็เนี่ยมันรสกล้วยไงคือไม่ต้องชุบอะไรเลยส่วนมากก็คนก็จะกินชุบบางคนก็กินไม่ชุบอันนี้ยังชุบเนี่ยอันนี้ถ้าจะชุบก็ชุบได้แต่มันยังไม่ค่อยเรื่องเท่าไหร่นี่ไงมันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ต้องให้มันสุกเงี้ย ถ้าถ้าเกิดมีกล้วยหามถ้าขายดีๆก็สิบกว่าหวีเงี้ยก็มันก็ขายได้เรื่อยๆกล้วยมันสุกช้าไงกล้วยจะสุกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าย่างปุ๊บได้ปั๊บมันไม่ใช่งั้นนะรอเป็นชั่วโมงกล้วยจะสุกตั้งใจเย็นๆใจร้อนไม่ได้ไม่เหมือนข้าวแกงนี่ทำแต่ตักลาดตักลาดเนี้ยก็คนเขาที่คนซื้อเขาบอกเลยข้าวย่างไม่ได้กินอ่ะคิดดูแล้วกันเนี่ยชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงอ่ะก็จะได้กินนานกล้วยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเจ็ดโมงแพงเดียวเนี่ยมันสุกทั่วกันที่ไหนล่ะถ้าย่างไฟแรงนะมันจะไหม้หมดเลยไหม้แล้วกินไม่ได้ด้วยฟาดขม เขาบอกเก่งมากเลยย่างกล้วยกล้วยงอมได้อ่ะบางคนเขาย่างไม่ได้หรอกนี่นะที่มาย่างเมื่อเช้าเนี่ยลูกใหญ่ใหญ่ลูกเล็กก็มีลูกเนี้ยเนี่ยสวยด้วยเห็นไหมใช่ลูกใหญ่ก็มีบางทีก็ลูกเล็กลูกจิ๋วแล้วก็ย่างก็เหลือตีดหนึ่งเงี้ย พอลูกใหญ่เนี่ยเลยขายห้าลูกยี่สิบลูกเล็กอ่ะทีก็หกลูกเจ็ดลูกถ้าลูกเล็กก็แปดเก้าลูกอ่ะมันแล้วแต่กล้วยยี่สิบบาทป่ะเนี่ยบางคนซื้อสิบบาทก็ให้ไปสามลูกสี่ลูกมันแล้วแต่ไงขายหมดได้เราอ่ะไม่ได้ไปไม่ได้ไปนี่หรอกเจ็ดโมงก็วางเตานี่แหละขายไปเย็นๆเนี่ยถ้าไม่หมดก็ไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวคนมันก็มาซื้อบางทีบางทีก็หมดเร็วก็บ่ายก็หมดอ่ะเป็นบางวันขายของมันไม่แน่ไงถนนกลางเมืองเนี่ยศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยตรงมาเนี่ยถนนกลางเมืองแต่ว่าอยู่ใกล้ๆดับเพลิงใกล้สาธารณสุขศูนย์หนึ่งเนี่ยร่างกาญจนาเนี่ยอยู่เงี้ยก็ชิมดิเค็มเค็มหวานนิดๆอะไรเงี้ยธรรมชาติก็รสกล้วยไงรสกล้วยรสธรรมชาติใครผ่านก็มาช่วยซื้อกล้วยนะจ๊ะบอกว่ากล้วยอร่อยอร่อยนะจ๊ะรสดั้งเดิมชื่อร้านวันเพ็ญ